ก็มันมีพวกของเล่นร้าน 20 บาทนะครับ แล้วก็ร้านไดโซที่มันใช้ ลองสีได้ค่อนข้างดีนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูครับ ของร้าน 20 บาทนะครับ หลายอย่างมากที่มันใช้งานได้ดีนะสำหรับผมผมว่าพวกของเล่นนะครับ ผมว่ามันใช้ลองสีได้ดี อย่างของผมเนี่ยที่ผมใช้อยู่เป็นประจำก็จะเป็นนี่นะครับ รถตักดิน ตรงนี้มันมีลานด้วยนะ ใครเป็นสายโมเนี่ยก็สามารถเอาลานไปใช้งานได้ แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยมีอะไรผมชอบเอามา paint มากกว่า อันนี้นะครับผม test ผมลองสีหลายๆแบบเลย อย่างสีเทาที่เห็นเนี่ยมันเป็นสีอะคริลิกที่เป็นสีรองพื้นนะครับ ตอนนั้นผมลองเอามาพ่นดู จริงๆสีไม่หนานะ ผมมาพ่นหนา <laughs> อย่างนี้ครับก็เป็นจุดที่ผมลองสีโมเดลเหมือนกันอย่างนี้ น่าจะเป็นพวกสีสนิมนะครับ ลองเอามาลองขอบดูก็ลองไปได้นิดนึง หรืออย่างอันนี้ก็เป็นทดลองทำสีดำนะครับ แล้วก็ลองเอาสีอะไรสักอย่างมาลงทับนี่แหละ เพื่อดูเอฟเฟกต์มัน อย่างอันนี้ผม test ใช้พวก medium นะครับ ผสมกับผงสีชอล์ก ส่วนอันนี้เป็นรถที่เขาใช้กันในฟาร์มนะครับ น่าจะเป็นรถปุ๋ยหรืออะไรสักอย่างเนี่ย รถนี้นะครับผมก็ใช้ ทดลองสีเนี่ย อย่างอันนี้น่าจะเป็นสีเยอรมัน yellow มั้ง ผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ทดลองทำรอยอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ผมทำไว้หลายปีแล้ว ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผมเริ่มทำนั่นแหละ ทดลองทำเป็นพวกรอยเหมือนกับสนิมอะไรแบบนี้นะครับ อย่างอันนี้ก็ลองมีการปะสีเงินลงไปเพิ่มอะไรแบบนี้ ส่วนอันนี้นี่เป็นสีของ The Army Painter ตอนนั้นผมได้มาเป็นสีโคลนมั้ง ผมเลยลองเอามาดูว่ามันเหมือนโคลนจริงหรือเปล่า ที่ไหนได้มันไม่ใช่โคลนแบบที่เราเข้าใจครับ เห็นไหมแวววาวจะ <laughs> ข้างใต้ผมจำไม่ได้ว่าสีทองแดงเนี่ยเป็น rough iron หรือว่าเป็นสีอะไร แต่ว่าตอนนั้นได้ทองแดงมาเลยลองทาดู นี่ก็เป็นของที่ผมใช้ลองสีเนาะ นี่ สีเดิมเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ผมเอาสีเหลืองทาทับลงไป แล้วก็ลองทำพวกเทคนิคพวกสนิมอะไรดู แต่ว่า สมัยนั้นก็ทำได้ออกมาประมาณนี้ครับ ดูเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างก็ลองฝีมือกันไป อันนี้ก็จะเป็นรถถังนะครับ อันนี้น่าจะเรียกว่า 4D Puzzle หรือเปล่านะ จากร้าน 60 บาทนะครับ แบบนี้ก็กล่องละ 60 แล้วก็เป็นพลาสติกลักษณะประมาณนี้ อันนี้สีเดิมนะครับ ข้างบนเนี่ยผมใช้สี เขียว olive ของ tamiya ในการทาลงไป เพื่อที่จะดูนะครับว่าสีเขียว olive ทาทับสีเขียวด้วยกันเนี่ย ให้เฉดออกมาประมาณไหน เอฟเฟกต์ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันก็ไม่ถึงขั้นแย่นะ แต่ว่าน่าจะด้วยเนื้อพลาสติกด้วยมั้งนะที่มันเราไม่ได้ขัดหรือทำอะไรก่อนเนี้ย พวกขอบๆมันก็มีการลอกออกมาบ้างอะไรบ้างเหมือนกัน ทำให้ cover ทำให้ทาได้ไม่ทั่ว แต่ส่วนตัวผมว่าค่อนข้างโอเคนะ แต่ อันนี้บอกก่อนด้วยราคาขนาดนี้ถ้าเป็นผมเนี่ย 60 บาทซื้อมาเพื่อลองสีเนี่ยครับ ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ผมว่ามันแพงไป แต่สำหรับคนที่ชอบรถถังหรือชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วจะเอามาแต่งเล่นทำสีเล่นผมว่าก็ 60 บาทก็โอเคอยู่นะ พวกสายพานพวกอะไรพวกนี้ก็เอามาทำพวก weathering ทำอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ผมว่าก็โอเคนะ ลองทำ weathering รถถังดูอะไรแบบนี้ ก็พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ก็แก้มได้อยู่ อันนี้ด้วยความเป็น fanboy รถตักนะครับ เราจะมีรถตัก จากร้าน 20 บาทอีก 3 คันนะครับ เรียกว่าตักกันกระจุยกระจายนะฮะ เร็วๆนี้เราน่าจะได้เห็นรถตักสีกุหลาบสีใบเตยอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเศษเหลือๆเนาะจากกันพลาจากอะไรพวกนี้ ผมว่าพวกนี้ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะในการลองสีในการลองทำอะไร อันนี้เป็นดาบคาตานะนะครับ จากตัว SD Red Flame อันนี้ก็จะลองทานะครับ โดยใช้รองพื้นแบบทาของ The Army Painter นะครับ ลองทาส่วนที่เป็นปลอก ส่วนที่เป็นดาบก็ยังไม่ได้ทำสีทำอะไรนะครับ ก็หวังว่าจะพอใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ในการที่จะหาของเล่นหาอะไรมาทดลองทำการเพ้นท์อะไรพวกนี้ดู ผมบอกเลยนะว่าเวลาเราลองสีเนี่ยเราไม่ควรที่จะลองกับโมเดลที่มันมีราคาแพงนะครับ ผมว่าลองกับของพวกนี้ไว้ก่อน ทดลองได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสีนั้นๆ ก่อนที่เราจะลองเอาไปใช้ในการทำงานจริง ผมว่าก็เป็นเรื่องดี เพราะว่าพวกนี้ของก็ราคาก็ไม่แพงเนาะ อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ที่ใช้ในการลองสี ถ้าไม่นับพวกช้อนโยเกิร์ตนะ ก็จะเป็นพวกเนี้ยครับ แผงพวกโมเดลเหลือๆเนี่ยใช้ดีมากเลย ลองสีใช้ลองทำอะไรดูก่อน แล้วก็พอเรามั่นใจเราค่อยมาลองกับชิ้นงานจริง หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ